พร้อมเผยเหตุที่ผ่านมา เผยภาพคุณอรภรรยาหมอช้างคบกันมา 16 ปีแทบไม่เปิดตัวพร้อมย้อนเรื่องราวความรักกับเหตุผลที่ความรักของหมอช้างเงียบมาก ที่ผ่านมาเราอาจจะเห็นหมอช้างทศพรคลุกคลีอยู่กับเพื่อนฝูง ใช้ชีวิตตามไลฟ์สไตล์ในแบบที่ตัวเองต้องการและแทบไม่มีข่าวเรื่องความรักออกมาเลยแต่ล่าสุดหมอช้างก็ทำเอาหลายคนประหลาดใจเมื่อหมอช้างโพสต์ภาพคู่กับภรรยาที่ไม่เคยมีใครเคยเห็นมาก่อน โดยที่หมอช้างได้ลงภาพคู่กับคุณอรภรรยาที่พากันไปดินเนอร์สุดหรูมอบดอกไม้เป็นของขวัญฉลองความรักครบ 16 ปีและยังมีภาพในวันแต่งงานที่หาดูได้ไม่บ่อย พร้อมกับมีเพื่อนๆเข้ามาแสดงความยินดีกัน พร้อมหน้ากับความรักที่คบหากันมานานแม้ไม่ได้เปิดตัวหวือหวาเหมือนคู่อื่น ฮ่าฮ่า หมอช้างเผยเรื่องราวความรักกับคุณอรภรรยาและเหตุผลที่ว่าทำไมไม่เปิดตัว ก่อนหน้านี้หมอช้างเคยพูดใน Club Friday Show ถึงเรื่องความรักว่า ตนเป็นคนเปิดเผยเรื่องคู่เป็นปกติ และไม่ได้ปิดแต่แค่ไม่ลงโซเชียลอย่าว่าแต่รูปของแฟนเลยรูปตัวเองเวลาลงแล้ว ก็ได้ยอดไลค์น้อยมาก ซึ่งทางแฟนก็ไม่ได้ซีเรียสที่ไม่มีรูปลง เพราะเราอยู่กันมานานลำบากมาด้วยกัน ตนมีเป้าหมายที่อยากจะมีลูกกับเขาแต่บางทีก็ทำงานหนักจนลืมมีลูก และพี่ๆทั้ง3คนในครอบครัวไม่มีใครมีเลยแต่ถึงกระนั้นตนเป็นคนมีลูกยากที่ดูดวงเอาไว้คือต้องอาศัย วิทยาศาสตร์และไสยศาสตร์ควบคู่กันแต่ก็ไม่คาดหวังอะไรหากไม่มีก็คือไม่มี ตอนที่คบกับแฟนแรกๆตนไม่กล้าบอกกับแฟนว่าเป็นหมอดูบอกว่าเป็นวิศวกรที่กำลังหางานอยู่เพราะการเป็นหมอดูมีหลายอย่างกลัวว่า เขาจะมองว่า เราทำพิธีสะเดาะเคราะห์ลงหน้าทองแต่เมื่อรู้จักกันก็ค่อยๆรู้ไปเราไม่บอกเขาว่า เราเป็นหมอดูอาชีพบอกแค่ว่า เรามีความรู้ทางด้านนี้ เรารู้จักกันจากการที่เพื่อนแนะนำเมื่อเจอกันทำให้รู้ว่า เขาเป็นคนมีความมั่นใจเป็นผู้นำกล้าแสดงออกและเขาเป็นคนที่รับฟังคนอื่น เราสามารถเอาเรื่องที่เราต่างคนต่างคิดมาคุยกันได้สำคัญที่ความไว้วางใจมันเป็นส่วนผสมที่ลงตัวและเมื่อกลับมาดูดวงดวงก็ส่งเสริมกันเราก็ดีขึ้นเขาก็ดีขึ้นและตลอดเวลา10 กว่าปีที่อยู่ด้วยกันชีวิตตนก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีเขาก็ดูแลเรามากขึ้นเรายังมีเวลาให้ครอบครัวไปไหนมาไหนด้วยกันเวลาไปไหนเขาก็ช่วยมา take care กัน ในงานแต่งงานมีแต่คนในครอบครัวของเราเพราะเรื่องดวงด้วยส่วนหนึ่งอีกส่วนคือเราคุยกันว่าการแต่งงานคือสิ่งที่อยากจะบอกคนในครอบครัวเท่านั้นและแฟนของตนก็ไม่ใช่คนที่จัดงานแต่งงานต้องอย่างนั้นอย่างนี้เราสมพงษ์กัน